ใน เจ็ด วันนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จากไพ่ Erenberg Tarot เรามาดูกัน Temperance The Lovers Two of Wands ในช่วงหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะเต้าเห็นว่าบางท่านเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเนาะ Temperance เนี่ยน้อยที่สุดเนาะอาจจะหมายถึงนะคะการปรับฮวงจุ้ยที่ทำงานนะการปรับเปลี่ยนนะคะอะไรบางอย่างในบ้านของคุณเนาะเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ปรับเปลี่ยนบ้านใหม่ซื้อนู่นซื้อนี่นะคะเข้ามานะคะหรือบางคนถ้าใหญ่ที่สุดเนี่ย Temperance อาจจะหมายถึงว่าเป็นการย้ายงานเปลี่ยนงานก็ได้นะคะหรือว่าย้ายที่อยู่เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ The Lovers เนี่ยจะมีบางท่านเนาะมีโอกาสได้ออกเดทนะคะหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับคู่แฟนของคุณนะคะหรือว่าบางคนกำลังจะได้ไปเดทถ้าเป็นคนโสดเนาะอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยชอบพอในช่วงเวลานี้นะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแจกขนมจีบนะขอเบอร์อะไรแบบนั้นนะคะส่วนอีกใบหนึ่งนะ Two of Wands นะคะมีบางท่านที่กำลังมองหารายได้เสริมหรือว่าอาชีพเสริมหรือว่างานที่สองนะคะต้องรับรู้ว่านะบางคนเนี่ยกำลังที่จะ make money นะหรือว่าวางแผนนะคะเส้นทางเดินของชีวิตเส้นทางใหม่มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในช่วงเวลานี้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็แฮปปี้ในเจ็ดวันนี้นะคะ